สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่อง Kin Sapah นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู แกงแปจีนะคะ ใส่กระดูกหมูค่ะ แกงแปจีนะคะไม่รู้ว่าภาคอีสานภาคกลางมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ส่วนมากจะเห็นในภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม เปจีนะคะ แล้วก็มีกะปินะคะ ซี่โครงหมู ใบชะพูนะคะ แล้วก็ชะอม ตามด้วยเม็ดผักชีค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ พอเราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการทำเลยนะคะ ตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกง จะผัดให้หอมนะคะ หอมยังไงก็หอมจะมีกลิ่นฉุนออกมากลิ่น กระเทียมพริกนะคะ เครื่องแกงของเรา พอหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ซี่โครงหมู ลงไปผัดเลยค่ะ นี่นะคะ <coughs> จะหอมแบบนี้ พอเราผัดซี่โครงสะดุ้งได้ที่นะคะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ ล้างให้หมดเลยนะคะ เทเลยค่ะ ตั้งรอให้เดือดนะคะ นี่นะคะ ให้น้ำเป็นสีน้ำตาลข้นๆแบบนี้นะคะ เนี่ยสุดยอดเลยนะคะ น้ำแกง พอน้ำแกงเราเดือด เคี่ยวจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เปจีนะคะ ไป ต้มประมาณ 3 นาทีนะคะ ถ้าใครชอบกินวุ้นเส้นนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน แต่สูตรนี้เราจะไม่ใส่นะคะ ได้แล้วนะคะ เปจีสุกแล้ว ท้ายสุดสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ผักใบชะพูกับชะอมนะคะ ใส่คนคนคนพอสะดุ้งแค่นั้นก็สุกแล้วนะคะ ชะอมกับใบชะพู กลิ่นชะอมหอมมากเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงแปจีกระดูกหมูนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ดูน้ำแกงเข้มข้นมาก ลั้มลัมค่ะ เอาค่ะ เราชิมน้ำแกงเสร็จแล้วนะคะ นี่ ต้องชิมเปจีด้วย ลั้มลัมค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ดูนะคะ สีสันน่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงแปจีกระดูกหมู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Kin Sapah นะคะ บ๊ายบาย